สวัสดีค่ะ พบกันที่บ้านสวนศรีตะกรนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นเวลาประมาณเกือบ6 โมงเย็นพระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะ เห็นแสงข้างหลังไหม เห็นไหมคะ อยู่บนยอดกอไผ่เนาะ ก่อนจะกลับบ้านนะคะ วันนี้ก็จะพามาดูมะเขือ เป็นมะเขือเขาเรียกมะเขืออะไรจำชื่อไม่ได้นะคะ ลูก เล็กๆอย่างนี้นะคะ มีอยู่ประมาณ10ต้นนะคะ เดี๋ยวจะพามาเก็บก่อน คือจะบอกว่ามะเขือเห็นไหมแถวนี้นะ10ต้น จะบอกว่ามะเขือของเราดกมากนะคะ คือเก็บทุกอาทิตย์เลย แล้วก็โตเร็วแก่เร็วด้วยนะคะ ฝนไม่ตกเลยนะคะ สังเกตว่าจะไม่มีอะไรเลยเนาะช่วงนี้ แรงมากนะคะ เห็นไหมแปลงผักเก่านะคะ ตายหมดแล้วนะคะ ดูข้างหลัง แปลงข้างหลังก็คือตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วเนาะ ผักก็เริ่มจะหมดแล้วนะคะ น้ำก็แห้งเนาะ ต้อง ปล่อยน้ำเข้าบ่อทุกวันนะคะ เพราะว่าสูบจากตรงนี้ไปรดผักเนาะ แล้วก็ปล่อยน้ำบาดาลเข้ามาที่บ่อตรงนี้ นะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเก็บมะเขือกันค่ะไป ชอบกินมากเลยนะคะนี่มะเขือ เขาเรียกมะเขืออะไรไม่รู้เนาะ กินกับน้ำพริกกะปิ กินกับน้ำพริกปลาทูอร่อยจริงๆนะคะ ดกด้วย มะเขือพวกนี้ต้อง พลิกใบดูด้วยนะคะ ต้องเปิด ดูใต้ใบเนาะ เพราะว่า ลูกเขาจะซ่อนอยู่ใต้ใบเนาะ เนี่ย ปล่อยไว้เผลอไม่ได้เลยนะคะ พวกนี้เห็นไหมแก่แล้วเนี่ย เนี่ยเห็นไหม มีเหลืองมาแล้วเนี่ย ปล่อยเหลืองไว้แบบนี้แหละ อันนี้หนึ่งต้นเนาะ ไปต่อ โอ้ยดูสิ นี่เพิ่งเก็บไปแค่ 3-4 วันเองนะเนี่ย เหลืองอีกแล้วเนี่ย คือเผลอไม่ได้เลยนะคะมะเขือพวกนี้ แก่เร็วมาก แค่10ต้นก็กินไม่ทันแล้วนะ เสียดายเนาะเหลืองสีสวย ไปต่อไปต่อ ดูสิ เก็บไปเลยนะคะ ไม่งั้นก็จะแก่ทิ้ง มีรอยเห็นไหม อันนี้ก็แก่ละ มีรอยหนอนด้วย ทิ้งเลย ตกใจตัวอะไร แมลงอะไรก็ไม่รู้ เป็นหนอน มีอะไรกินก็ไม่รู้เนี่ย น่าจะเป็นหนูเนาะ อุ๊ย อะไรกินเนี่ย เป็นหนูหรือเปล่าเนาะ เพราะว่าสระตรงเนี้ย หนูขุดรูเยอะมากเลยค่ะตอนนี้ ดูดิ เหลืองอีกแล้วอะ โอ้ย เหลืองเต็มเลยนะคะ เนี่ย ถ้าไม่เก็บเขาก็จะเหลืองแบบนี้แหละ เนี่ย ดูสิ เหลืองอีกละ เน่าด้วย แมลงก็เยอะเยอะ อุ้ย เล็กไป ไม่เป็นไร เก็บแล้ว พอดีคำเนาะ อู้ มดแดง ช่วงนี้มดแดงเยอะมากเลยค่ะ รดน้ำตรงไหนนะ มดแดงก็จะไปทำรังตรงนั้นเลย มดแดง มดแดงที่มดคันไฟอะเนาะ ตรงไหนเรารดน้ำ ดูเหลืองอีกแล้วเนี่ย แก่แล้ว มองเห็นไหมคะ นู่นเหลืออีกสองสามต้น มีมะเขือขาวตรงนี้ด้วย เก็บเลยกำลังอร่อยเลยนี่ เฮ้ย มีมะเขือขาวด้วย กำลังติดลูก โอ้โห มดกัด มดกัดละ มดกัดละ อาจจะสั่นหน่อยนะคะ มือหนึ่งถือกล้องเนาะ มือหนึ่งก็เก็บ อาจจะไม่ได้ดูกล้องด้วยนะ บางทีภาพอาจจะเบลอไปทั่วเลยนะคะ ตอนนี้มีมะเขือขาว มะเขือเปราะ เก็บเลย เดี๋ยวแก่ กำลังติดลูกนะคะเนี่ย ดูรอยแมลงกินนะคะ กลางคืนแมลงลงเยอะมาก เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมเอ่ย มีไหมคะ เห็นไหมนี่ อยู่ในดงหญ้าเลย นี่ไง เหลืองแล้วนี่ เผลอไม่ได้เลยนะคะ มะเขือตัวเนี้ย สีเหมือนกันเลยเนาะ ต้นสุดท้าย เสียงปลาตีน้ำนะคะ ได้ยินไหม ปลาเขาขึ้นมากินอาหาร เล็กเยอะ ยังไม่เก็บแล้วกัน หมดแล้ว 10 ต้นของเรานะคะ ได้เยอะอยู่นะ ดูสิ นั่นน่ะ กินกับน้ำพริกนะคะ น้ำพริกกะปิ น้ำพริกปลาทูเนาะ 10 ต้นก็พอกินแล้วนะคะ เห็นไหม ปลอดสารด้วยนะคะ เห็นไหม ผักบุ้ง มีพริกด้วย มีพริกด้วย มันสุกแล้วก็เก็บไปเนาะ อยู่ที่บ้านนะคะ แทบไม่ต้องซื้ออะไรเลย ยกเว้นเนื้อหมูเนื้อไก่เนาะ ถ้าเป็นพวกผักพวกนี้เราก็เก็บ เราก็ปลูกแล้วก็เก็บกินได้นะคะ ก็ประหยัดเนาะช่วงนี้ ของแพงนะคะ ช่วงนี้ของแพง ได้เยอะอยู่ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็จะขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปเนาะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย